สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พ้อกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ พ้อกันแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้สิมาปล่อยปลา มื้อเช้านี้พ่อเฒ่าไปยามตงเพิ่นได้ปลามาหลาย ผมเลยเลือกเอาหมู่ปลาดุกมาปล่อย บางทีพี่น้อง บางทีเราพี่น้องปลาดุก เอ้ย มันจังซ่อน พุ่น ปลาดุกน้อย มันตัวน้อยโพด ก็เลยสิเอามาปล่อยเลี้ยงไว้ในสระ อ้าว เต้นออกก็มี อย่าฟ้าวออก อย่าฟ้าวออก สิพาไปลงสระ ตอนซ่อนพุ่น เหลี่ยมยกๆ อยู่ เอ้ย มันตัวน้อยโพดนี่ ตัวเท่านิ้วมือนี่ ผมเลยสิเอามาเลี้ยงไว้ในกระชังซะก่อน ให้มันได้ที่จั่งสิปล่อยลงสระน้ำ มื้อวานนี้ก็ได้ครับ มื้อวานนี้ก็เอามาปล่อยแล้วเทื่อหนึ่ง มื้อนี้เอามาอีก อันนี้หมู่นี้ หมู่เป็นขี้ฝอยขี้เงีย เป็นขี้ฝอย เป็นหญ้า เป็นหยัง ปนปลาเข็งน้อยเน่า ปลาเข็งน้อยหมู่มันตัวติดตายเน่าๆ หมู่นี้สิเอามาเฮ็ดปุ๋ย เอามาเฮ็ดปุ๋ย เอามาใส่เหง้าไม้ ใส่เหง้ามี เหง้าม่วง เหง้ากล้วย เหง้าหยังก็ว่าไป หลายอยู่ หมู่นี้ถังสีหนึ่ง อยู่ในสอบก็มี หมู่นี้เอามาเฮ็ดปุ๋ย หมู่นี้สิเอาไปปล่อย ตอนซ่อนพี่น้อง งามงาม มันตัวน้อยโพด แต่เสียดายเด้ เลี้ยงไว้มันใหญ่ซะก่อน บางตัวกะอาการบ่ดีหรอกครับพี่น้อง มันทับกัน มัน ตอนบ่ทันเลือกนี่มันทับกันกับพวกขยะพวกมัน มันทับกัน บางตัวก็ตาย บางตัวก็อาการบ่ดี หงายท้องอยู่ก็มี มันทับกันมื้อเช้านี่ หมู่ตายก็หลายครับ หมู่ตายเลือกออกไว้อยู่บ้าน เลือกออกไว้ถ้าแกงถ้าหมก หมู่ตายนี่ได้ประมาณเท่ากันนี่ล่ะนี่ เลือกหมู่โตตายมันออก คันบ่ตายก็โอ้ย ไคไหม เอามาปล่อยเบิดเลย เลือกหมู่ตายออกก็ตั้งหลาย ท่อกันแล้ว หมู่ตายกับหมู่นี่ท่อกันเลย เลือกไว้บ้าน เลือกไว้ถ้าแกง ถ้าหมก ถ้าแกง โอ้ย งามงามพี่น้อง ตัวใหญ่เติบแล้วเด้ ส่ำนิ้วมือแล้วเด้ บักหลายเลย มื้อวานปล่อยเที่ยวหนึ่ง มื้อนี้ปล่อยอีกเที่ยวหนึ่ง มื้ออื่นสิได้อีกบ่บุนี่ คันได้อีกก็สิเอามาปล่อยอีกอยู่ บางตัวอาการบ่ดีพี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับนี่ ตัวใดหงายท้องอยู่นี่ ตัว นอนแข้งนอนหงายนี่บ่ต้องเป็นห่วงเขาดอกนี่ เพราะว่าเขามีทีมหมอครับ นี่ ทีมหมอปลาหมอ <laughs> ผมเอาหมอมาให้เขานำ อันนี้ก็ ติดตรงคือกันล่ะครับนี่ ปลาหมอปลาเข็งบ้านเฮา ติดตรงน้ำกันกับพวกหมู่นี่ล่ะนี่ได้3ตัวผมก็เลยเอามาปล่อยเบิดเลย เพราะว่ามัน สาผมขุดสาใหม่มันบ่ทันมีปลานะครับผมก็เลย อยากเอาปลามาปล่อยให้มันมีปูมีปลาพอได้เฮ็ดพันธุ์ปีต่อๆไป จักมันสิอยู่บ่อยู่ดอกน้ำก็ล้น น้ำล้นทีบล้นแดนอยู่ปล่อยแต่ว่าหมู่นี้ผมสิเอาลงกระชังซะก่อนนี่ ไปลงไว้ในกระชังซะก่อน เดี๋ยวได้ที่จังสิเอาลงสระอันนี้หมู่นี้สิเอาลงสระเลยนี่ ไปปล่อยกันเลยพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสระใหม่ มันเป็นจังไดสระใหม่มันเป็นแต่คือวะ เอา ปลาเข็งลงนี่ซะก่อน หมู่นี้สิถือไปจังไดน้อนี่เนาะ เอา ได้แล้วพี่น้อง ไปบัดนี้ผมสิพาไปปล่อยปลา ใส่กระมังไปบ่ไหวหรอกเอาใส่ในถังสีนี่ไปเลย ไปเบิ่งสาใหม่น้ำโอ้ยน้ำเต็มเลยพี่น้องจนล้นเลย ผม หากระชังมาให้ได้อันหนึ่งหมู่บ้าน ให้มาขัง เอาลงขึง ลงดึงไว้แล้วก็ปลาลงชุดหนึ่งหมู่บ้าน พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งน้ำอุดมสมบูรณ์ น้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ผิดแต่มันมาหลาโพดมันมาแต่หัวปีก็สิไข่อยู่ พุ่นกระชังใหม่ลงหมู่บ้านนี่ เอาปลาไปลงกันเลยครับ ใส่ผักไว้ให้เขาพร้อม ใส่ผักบุ้งผักปอดใส่แหนแดงไว้ให้พร้อม เอาไป ลงสู่กระชัง บู๊พี่น้อง บู๊กันซ่อนครับ เอาออกไปไหมสามตัวนี่ นั่นเรียบร้อย อยู่นี่นี่เด้อ ถ้าออกแม่แพร่ลูก เอาลงหมู่บ้านนี่ก็ หลายอยู่ได้พี่น้องคุณ เห็นมันลอยเต็มอยู่ใต้ผักปอด จักมันสิ แข็งแรงได้ส่ำใด พอมันทับกันมา โอ้ยคู่สาใหม่น้ำ เพียงคู่สาเลยพี่น้องพุ่นน้ำโอ้ยน้ำไหลอุดมสมบูรณ์ จนสิล้นคู่สาเลย เอาปลาดุกปล่อยแล้ว บัดนี้ไปเอาปลาเข็งมาปล่อยบัดนี้ไปเอาที่หมอมาให้เขาบัดนี้ พุ่น หม่องผมเฮ็ดงาน มาเลื่อยไม้ได้ สองสามตัวหนึ่งฝนพายุเข้าเรื่อยๆบ่ได้ ขอนแรงแงงอยู่เรื่อยบ่ได้เลย มีไรก็ติดแต่ฝน ปลาไหลก็มีเลยพี่น้อง พุ่นปลาไหล ปลาไหลก็ได้มาปล่อยคือกัน ปลาไหลหน่อยมาปล่อย สี่ตัว ปล่อยไปทำพันธุ์ให้มันแพร่ นี่ที่หมอ เอาที่หมอไปให้เขาก่อนมัน บรรยากาศสดชื่นพี่น้องยามมื้อเช้า แต่ว่าก็ เป็นอึมครึมอยู่ สงสัยสิเอาเรื่องอยู่ละมื้อนี้ก็ได้พุ่น มืดตึ๊บเลยทั้ง สงสัยสิตกอีกอยู่ละมื้อนี้ ปลาไหลนี่เอาลงนี่เลยพี่น้องปลาไหล ไป ออกแม่แพร่ลูก จักมันสิอยู่บ่ดอกปลาไหลก็ได้ปล่อยลงสานี่มันสิอยู่บ่นี่สามันยังเป็นสาใหม่อยู่ อ้าว ทีมหมอ ทีมหมอลงไป ไป สะออนน้ำพี่น้อง โอ้ มืดเข้ามืดเข้าแล้วทางพุ้น ตกแท้ๆ มื้อนี้ บ่เหลือ ต่อไปก็เอาหมู่นี้ไปใส่ต้นไม้ ก็สิใส่ต้นกล้วย ต้นลำไย ต้นบักมี่ นี่ต้นบักมี่ปีกว่า เบิ่งติล่ะพี่น้อง สูงเพียงหลังคากระท่อมล่ะ งามเร็วอีหลี นี่ ปีกว่าๆ นี่ ต้นก็ท่อแขน พุ้น สูงฮอดพุ้นล่ะ เจ้าบักมี่พันธุ์หยังบุ ผมเห็นเบี้ยมัน ผมขอเขามาปลูก งามงาม พุ้น ผมสิเอาปลาเน่าใส่เหง้าให้มัน ปลาเข็งน้อยหมู่แต่ตาย ใส่เหง้าให้มัน พุ้นลำไย ใส่เหง้าลำไยพร้อม สิใส่เหง้าไผ่เหง้ากล้วย ใส่ซุแนวนั่นละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อน ผมก็สิไปหาใส่ปุ๋ยต้นไม้บัดนี้ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมเด้อครับเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้เอาเท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ